Hello guys, welcome to Map Fisch in Roblox กันอีกเช่นเคย
Okay, let's go.
โอเค ปัจจุบันก็คืออีเวนต์ฮาโลวีนเข้าสู่ part ที่ สอง แล้วนะครับ ก็คือ Fight Fish part สองเนาะเอาอะไรประมาณนี้ โอเคสำหรับน้องๆที่ยังเก็บ candy ไม่ครบ ก็คืออัปเดตล่าสุดเขามีกิจกรรมเข้ามาใหม่เนาะก็คือเขาจะทำให้เราสามารถฟาร์ม candy ได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ แล้วก็มันมีโค้ดใหม่มาด้วยนะครับ มันเป็นโค้ด skin เบ็ดที่ใช้ candy ในการซื้อเนาะก็คือ สองหมื่นห้าพัน candy นั่นเอง โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูอัปเดตล่าสุดกันเลยดีกว่า ว่ามันมีอะไรเข้ามาบ้างก็คือณปัจจุบัน map Fisch ขยายเลเวลออกไปอีก ห้าร้อยเนาะคือตอนแรกมันเลเวลตันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้ก็คือตอนเนี้ย map Fisch อ่าเขาได้ขยายเพดานเลเวลขึ้นไปเป็น สองพัน แล้วเนาะก็คือตอนเนี้ย เลเวล max ที่ สองพัน แล้วโอเค แล้วก็มันจะมีของรางวัลเช่นเดียวกันก็คือเหมือนเดิมเลยก็คือเลเวล หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็เลเวล สองพัน มันก็จะมีของรางวัลเนาะมันจะมีเบ็ดให้เราอะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรเข้ามาบ้างเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูในวิกิโอเค โอเคครับผมก็คือตอนนี้มันเป็น new update เนาะก็คือเป็น new content เนาะก็คือเลเวลได้ปรับฐานเพดานเป็น สองพัน แล้วก็คือจาก หนึ่งพันห้าร้อย อ่าก็คือของรางวัลก็มันจะมีเลเวล หนึ่งพันหกร้อย เป็น Fish Bubble เนาะอ่าก็คือมันจะเป็นโลโก้ของ Map Fisch นั่นเองก็คือมันจะเป็น Bubble รูปปลาอะไรประมาณนี้ แล้วก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่ามันจะให้เรือเรามาเนาะก็คือมันจะเป็นเรือกล่องเนาะก็คือเดี๋ยวเข้าไปดูใน map เนาะก็คือตอนเนี้ยอ่าลุงได้เรือกล่องมาแล้ว ก็คือมันน่ารักทีเดียวเชียวอ่าแล้วก็เลเวล หนึ่งพันแปดร้อย มันจะได้รองเท้าซีเลนเทียนเนาะอ่าก็คือมันจะเป็นรองเท้าวิ่งไวนั่นเองอะไรประมาณนี้ แล้วก็เลเวล หนึ่งพันเก้าร้อย จะได้เป็นถุงมือเนาะอ่าถุงมือ White Death Group อ่า White Death Glove ไม่ใช่ Group White Death Glove อ่าก็คือมันจะเป็นถุงมือเลเวล หนึ่งพันเก้าร้อย อะไรประมาณนี้ก็จะได้เป็นของรางวัลเป็นถุงมือเนาะอ่าแล้วก็เลเวล สองพัน เลเวล max ที่ สองพัน จะได้เป็นเบ็ด random rod เนาะก็คือมันจะเป็นเบ็ดที่มันจะ random อ่า random speed progress แล้วก็ rod control นั่นเองก็คือมันเป็นเบ็ดที่สัตว์น่าสะสมอ่าก็คือมันไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ ก็คือเนี่ยเห็นปะเนี่ยมันจะมันจะสุ่มก็คือมันจะสุ่มลบ speed progress ตั้งแต่ลบแปดสิบอ่าแล้วก็ถึงบวก speed progress ที่แปดสิบเนาะอะไรประมาณนี้อ่ารวมถึงลบ resilience ด้วยอ่าความยืดหยุ่นอ่าแล้วก็รวมถึงลบ control ศูนย์จุด สาม อ่า บวก control ศูนย์จุดสาม อะไรประมาณนี้ ส่วน speed progress เมื่อกี้ผม เมื่อกี้ลุงบอกผิดเนาะ ก็คือมันจะลบตั้งแต่ เจ็ดสิบเจ็ด อ่า ลบลบเจ็ดสิบเจ็ด ถึงบวก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย speed progress อะไรประมาณนี้ แล้วก็ส่วนลบแปดสิบนี้มันจะเป็น resilience เนาะ ความยืดหยุ่นเนาะ มันจะบวก สามารถบวกได้สูงสุดที่ แปดสิบ อะไรประมาณนี้ แล้วก็มันจะมีกลายพันธุ์ใหม่เข้ามาเนาะ อ่า มันจะเป็นกลายพันธุ์แจ็คพอตเนาะ ก็คือมันจะบวกราคาขายคูณ เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด อะไรประมาณนี้ ก็คือมันจะคูณราคาขาย เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด อ่า แล้วก็อีก enchant หนึ่งก็คือ unlucky เนาะ ก็คือมันจะคูณราคาขาย ศูนย์จุดห้า อะไรประมาณนี้ อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็น rod control standard ของ rod control มัน อะไรประมาณนี้ก็คือ เบ็ดมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยน่าใช้เนาะ มันน่าสะสมอะไรประมาณนี้ แล้วก็มันจะมีของรางวัลที่เป็น reward ของ Angler เนาะ ก็คือมันเป็น quest ที่อยู่ที่เกาะมูดบูดอ่ารวมรวมรวมถึงมันจะอยู่หลายเกาะด้วย ก็คือมันจะเป็น เอ็น พี ซี ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวลุงจะเปิดให้ดูเนาะหน้าตานี่ใน เอ็น พี ซี มันจะชื่อว่า Angler เนาะนี่มันจะเป็นแบบนี้ อ่า มันจะมีของรางวัลให้เรา ก็คือของรางวัลอ่ะ มันจะ มันจะ มันจะดีกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ อ่า อะไร ก็คือเนี่ยมันจะอยู่ที่มูดวูดรถลิดเบย์ซันสโตนเทเลพิน The Depths อ่า แล้วก็ Ancient Island เนาะ ก็คือ เอ็น พี ซี คนเนี้ยเขาจะยืนอยู่ตามเกาะประมาณนี้เลย โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูโค้ด ก็คือโค้ดมันจะเป็น Fish Fight Part สองเนาะ อ่า อะไรประมาณนี้ก็คือมันจะได้เป็น skin ของเบ็ดที่ใช้ candy ในการซื้อ ราคามันจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน candy อะไรประมาณนี้ โอเค ส่วนนี้มันก็จะเป็นเหยื่อใหม่ อ่า เหยื่อใหม่แล้วก็ item ใหม่ อันนี้มันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ก็คือ อ่า มันจะมี มันจะมี เอ็น พี ซี Limited มาอีกสามคนเนาะ ก็คือมันจะอยู่ที่เกาะในเกาะฮาโลวีนอะไรประมาณนี้ อ่า ก็คือ เอ็น พี ซี คนแรกก็จะชื่อคนนี้เลยครับนี่ ดัตซิคา ดัต ดัตเซ็กค่า เอ็น พี ซี เนาะ ดัตเซ็กค่า เอ็น พี ซี ก็คือ อันนี้เป็น เอ็น พี ซี คนแรกเนาะ ก็คือเขาจะให้เราหา เขาจะให้ โอ้โห ของรางวัล แปดพัน candy เลยเหรอ ก็คือเขาจะให้เราหาเจ้า สเกล Skeleton Nessie เนาะ คือ เอ็น เอส ซี เคนกระดูกที่ติด Nightmare อ่า ที่ติดกลายพันธุ์ Nightmare ก็คือกลายพันธุ์นี้มัน มันจะสามารถหาได้จากเบ็ด เบ็ดที่ใช้ candy ในการซื้อ เบ็ดเบ็ดที่ใช้ candy ในการซื้อ สองหมื่นห้าพัน candy อะไรประมาณนี้ ก็คือ โอ้ ของรางวัลเยอะมากๆเลยนะครับ แปดพัน candy เลย อ่า แล้วก็ เอ็น พี ซี คนที่สองก็คือ ทิปไบออตอ่า ทิปไบออตก็คือจะเป็น เอ็น พี ซี โครงกระดูกนั่นเองนี่ ก็คือของรางวัลเขาจะให้เขาจะให้เราหา Spooky Relic มาให้เขาเนาะ อ่า แล้วก็ของรางวัล ของรางวัลเขาจะให้เป็น น่าจะให้เป็น candy สองพันห้านี่แหละ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะอ่าน่าจะให้เป็น candy สองพันห้า ก็คือ relic อันเนี้ยมันมันมีขายที่เรือ Dutching Dutchman เนาะอ่าก็คือเรือ Dutchman นั่นเอง อ่าก็คือตัว เอ็น พี ซี คนสุดท้ายก็นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะตัวสีเหลืองๆอ่า เบียร์นั่นน่ะอ่าอะไรประมาณนี้ก็คือของรางวัล เขาก็จะให้เราหาเป็นตัว Frightful Relic เนาะอ่าของรางวัลก็น่าจะเป็น สองพันห้าร้อย candy เช่นเดียวกันอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใน map Fisch กันเลยดีกว่าว่า ตอนเนี้ยมันจะมีตลาด black market กลับเข้ามาเนาะก็คือเดี๋ยวเราไปดูของในตลาดกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างโอเค
โอเค เดี๋ยวหลักๆก่อนที่เราจะไป ดูอ่ากิจกรรมอีเวนต์ฮาโลวีนอ่า part สองอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาบอก วิธีการหา skin เบ็ดเคียวอ่าที่เป็น giant เคียวใหญ่เนาะก็คือ เบ็ดเคียวอ่ะมันจะมีมันจะมี quest ของเบ็ดก็คือเขาจะให้เราอ่ะใช้เบ็ด เบ็ดเคียวอ่ะในการตบหาปลาโมจิเนาะก็คือมันจะเป็นปลาอีโมจิอ่าก็คือมันจะเป็นพวกปลาหมึก ปลาฉลามอะไรประมาณเนี้ยก็คือถ้าเกิดว่าเราทำครบอ่ะอ่ะเราก็จะสามารถกดของรางวัลแล้วคือกด claim skin ได้เลย เห็นว่ามันจะเป็น skin giant เคียวใหญ่เนาะอ่าก็คือน้องๆบางคนอ่ะเขาไม่ไม่รู้ว่า skin อันเนี้ย อ่ามันต้องมันมันมันจะทำยังไงถึงจะได้มาเนาะก็คือตอนเนี้ยอ่าเดี๋ยวลุงก็ทำการได้ทำการบอกไปแล้วว่าลุงก็ได้รับพอดีเนาะก็คือ อีเวนต์เมื่อกี้เนี่ยอีเวนต์ admin abuse อ่ะอ่ามันมีปลาอีโมจิก็คือลุงได้ทำการตบสะสมมาได้ระยะหนึ่งแล้ว ก็คือตอนเนี้ย มันครบแล้วอ่าลุงก็สามารถ เคลมอ่าสามารถรับของรางวัลก็คือมันเป็น skin เบ็ด giant เคียวใหญ่นั่นเองเอาอะไรประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าก็คือตอนเนี้ย Fisch อ่ะได้ทำการปรับเพดานของเลเวลจาก พันห้าร้อย เป็น สองพัน แล้วใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวลุงจะบอก วิธีการเก็บเลเวลให้ไวๆเนาะก็คืออควาเรียมก็คือมันเป็นการที่เราเก็บเลเวลไวที่สุดเนาะอ่าก็คืออควาเรียมก็คือเราสะสม อี เอ็กซ์ พี ไปเรื่อยๆ ก็คือเราอย่าเพิ่งรับจนกว่าที่ map อะอ่าหรือว่า dev เขาจะปรับเพดานเลเวลก็คือจะขยับเลเวลอะไรประมาณเนี้ยเราค่อยกด เราค่อยกดรับของรางวัลก็คือกดเคลมอ่ารับเงินรับ อี เอ็กซ์ พี นั่นเองเอาอะไรประมาณนี้ ก็คือหลักๆอ่ะลุงได้ฟาร์มไว้น้อยเนาะก็คือ ลุงได้ทำการฟาร์มไว้แค่ประมาณแปดสิบกว่า M อ่าแปดสิบกว่า M ก็คือมันมันไม่ค่อยเยอะ เอาอะไรประมาณนี้ก็คือมัน ไม่น่าจะตันอ่ะ ไม่น่าจะถึง สองพันอ่ะ มันน่าจะประมาณพันเจ็ดพันแปดนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าลุงคำนวณไม่ผิดเนาะ เอาอะไรประมาณนี้อ่ะ ก็คือหลักๆตอนเนี้ย ในอีเวนต์ฮาโลวีนอ่ะ ตั้งแต่ part ที่หนึ่งอ่ะ ก็คือลุงได้ทำการเก็บ เจ้า candy อ่าที่จะเอาไว้ซื้อเบ็ดในอีเวนต์เนาะก็คือมันจะมีมันจะมีสองเบ็ด ไม่ใช่สิมันจะมีสามเบ็ดอ่าที่ จำเป็นต้องใช้ candy ในการซื้อเนาะ ก็คือมันจะมีหนึ่งเบ็ดที่อยู่กับ เอ็น พี ซี อ่าที่เราทำอีที่เราทำ quest อะไรประมาณนี้ก็คือ มันจะเป็นราคา ห้าพัน candy เนาะอ่าก็คือเบ็ดเบ็ดแจ็คนั่นเองอ่าเรียกเขาเรียกเขาเรียกกันง่ายๆว่าเบ็ดแจ็คเขาเรียกสั้นๆว่าเบ็ดแจ็คอะไรประมาณนี้ แล้วก็มันจะมีเบ็ดเลเวลหนึ่ง ไม่ใช่นี่ไม่ใช่เลเวลมันจะมีเบ็ดราคาหนึ่งหมื่น candy เนาะอ่าก็คือเบ็ดที่ลุงอยากได้นะตอนนี้ก็คือมันจะเป็นเบ็ดค้างคาวอ่า bat rod นั่นเอง อะไรประมาณนี้ก็คือเบ็ดค้างคาวมันมี passive ที่ว่ามันจะมีค้างคาวสามตัวช่วยเราจับปลาเนาะอ่าโดยที่การโดยที่เรายืนอยู่แหล่งน้ำใกล้ๆไม่ว่าจะเป็นเกาะไหนก็ช่างอ่าหรือว่าเป็นอีเวนต์มันก็จะช่วยเราดึง อ่าไม่ว่าจะเป็นปลา Legendary Mythic Secret Limited Castaway อ่าอะไรประมาณนี้ก็คือมันจะสามารถดึงได้หมด อะไรประมาณนี้เลยก็คือและอีกเบ็ดหนึ่งมันจะเป็นเบ็ดราคา สองหมื่นห้าพัน candy เนาะ อ่าก็คือมันจะขายอยู่ที่เรือ Flying Dutchman ก็คือมันจะสุ่ม อ่ารวมถึงเบ็ด ราคา หนึ่งหมื่น candy ด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของเบ็ดกันเลยดีกว่า โอเคทุกคนก็คือตอนเนี้ย มันมีเรือ Flying Dutchman เกิดที่เกาะ ฮาโลวีนเนาะอ่าก็คือเป็นเป็นเกาะอีเวนต์นั่นเองก็คือ เดี๋ยวลุงจะไปดูว่ามันเป็นเบ็ดที่ลุงอยากได้หรือเปล่าก็คือเบ็ดราคา หนึ่งหมื่น candy อะไรประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเราทำการ teleport ไปที่เกาะฮาโลวีนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปที่เรือ Flying Dutchman เนาะก็คือเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามันเป็นเบ็ดที่ลุงต้องการไหม อะไรประมาณนี้เฮ้ยทุกคนมันเป็นเบ็ดที่ลุงอยากได้พอดีเลย ก็คือเดี๋ยวลุงจะมาบอกอ่าลุงลุงจะมารีวิวเบ็ด bat rod ด้วยก็คือมันเป็นเบ็ดค้างคาวเนาะ โอเคแล้วก็ตอนนี้ลุงกำลังรอแอดมินเขา เสก ก็คือตอนนี้มันเป็นช่วงหลังอัปเดตแล้วก็คือรอตลาด black market เนาะก็คือเดี๋ยวเราจะไปดูของที่ตลาด black market ว่ามันมีอะไรบ้าง โอเคก็คือเบ็ดอันเนี้ยมันเป็นเบ็ดที่โกงมากๆเลยนะครับอ่าก่อน ตอนแรกอะมันโกงแต่ตอนนี้เขา nerf มันแล้วแต่ว่ามันก็ยังโกงอยู่ก็คือ มันจะมีค้างคาวสามตัวเหมือนที่ลุงบอกอะก็คือตอนแรกเลยอ่ะมันจะมีค้างคาวหนึ่งตัวแล้วก็ถ้าเกิดเราเราตบปลาตอนกลางคืนมันจะมีค้างคาวเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วถ้าเกิดว่าเราตบ perfect fish อ่าก็คือมันจะมีค้างคาวเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็จะกลายเป็นจากเดิมอีกสองตัวจะกลายเป็นสามตัวเนาะ เอาอะไรประมาณนี้ก็คือมันโกงมากๆเลยเบ็ดอันเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องตบปลาก็คือมันสามารถเป็นเบ็ดที่เอาไว้ใช้ เอ เอฟ เค ได้สบายๆเลยก็คือ ส่วนใหญ่ที่ลุง คิดไว้อะมันน่าจะเหมาะกับพวก Enchant Hercules เนาะอ่าก็คือ มันจะทำให้เราสามารถตกปลาโดยการตกปลาด้วยอ่ารวมถึงยืนอยู่เฉยๆก็สามารถได้ปลาด้วย เอาอะไรประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเรากลับไปที่มุดวูดอ่าเดี๋ยวเราไปรออีเวนต์ black market เนาะหรือว่าอีเวนต์ตลาดมืด โอเค ก็คือเดี๋ยวในช่วงระหว่างรอ แอดมิน Abuse เนาะอ่ารอแอดมินเขาเสกกิจกรรม Black Market ตลาดมืดอะไรประมาณนี้ ก็คือตอนนี้มันเป็นกิจกรรมไม่นี่อยู่ แอดมิน Abuse Go เนาะก็คือมันจะ คูณราคาขายสองเท่าอ่าแล้วก็มันจะมีโอกาสที่เราจะเฮ้ยนี่ไงผมได้ Nessie Gold ด้วยก็คือเนสซีทองเนาะ อ่าก็คือมันจะได้เฉพาะอีเวนต์ของแอดมิน Abuse เท่านั้นเนาะอ่าเนสเนสซีที่เป็นตัวสีทองอะไรประมาณนี้ โอเคก็คือหลักๆหลักๆเลยก็คือเบ็ด Black Rod เนี่ยมันจะเป็นเบ็ดค้างคาวเนาะก็คือมันจะมีอย่างที่เรารู้กันอ่ะ มันจะมีค้างคาวช่วยเราจับปลาทั้งหมดสามตัวเนาะ นี่ไงทุกคนแอดมินเขาเสกอีเวนต์ Abuse Black Market นี่เห็นป่ะก็คือ Golden Nessie ก็คือมันจะเป็น Nessie ที่จะได้เฉพาะช่วงกิจกรรม อีเวนต์ Abuse ของแอดมินเท่านั้นเนาะอ่ะก็คือเดี๋ยวเราจะไปดูของที่ขายที่ Black Market เนาะ ว่ามันมี ว่าแอดมินเขาเอาอะไรกลับมาขายมั่งอ่าในตลาด Black Market หุ้ยทุกคนเบ็ดดาบใหม่ เจ็ดสิบห้าล้านอ่าเดี๋ยวจะขออนุญาตซื้อเลยมันเป็นเบ็ดกระดูกนะครับอ่าเป็นเบ็ดดาบกระดูก แล้วก็อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น ไอตัวหัวกะโหลกสีแดงเนาะอ่าก็คือ Red Skull นั่นเอง ก็คือมันจะเอาไว้ใช้เปิดประตูถ้ำ เนสซีเนาะอ่าที่เป็นโครงกระดูกเนสซีที่อยู่ในกิจกรรม เกาะฮาโลวีนนั่นเองอะไรประมาณนี้ก็คือเดี๋ยวลุงจะไม่ซื้อดีกว่าเพราะว่าลุงจะเก็บตังค์ไว้ก่อนเพราะว่า ตอนนี้ตังค์ลุงรู้สึกว่ามันจะร่อยหรอซะเหลือเกินเนาะ อ่าแล้วก็มันจะมี totem Star Force เนาะ ยี่สิบห้า เอ็ม อ่าลุงก็จะยังไม่ซื้อเช่นเดียวกันเนาะส่วนอันนี้มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นตุ๊กตาแกะเหรอ หกหมื่นห้าอันนี้อันนี้คือซื้อได้ อ่าเดี๋ยวลุงก็จะขออนุญาตซื้อเป็นเจ้าตุ๊กตาแกะเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อกี้มันจะมี bicycle แบบรุ่นใหม่ด้วยก็คือมันจะเป็นสีดำโทนน้ำเงินน้ำเงิน เอาอะไรประมาณนี้ อ่าก็คือหลักๆเลยลุงจะไม่ซื้อของเยอะเนาะเพราะว่าลุงจะ save ตังค์ไว้ก่อน เดี๋ยวจะซื้อเป็นตัว potion คูณสองเนาะอ่าแล้วก็เจ้าตัวปลา ปลาตะโปนก็ลุงก็ไม่ขอซื้อเพราะว่า ลุงจะขอเก็บตังค์ไว้ก่อนเห็นว่าโอ้โห big bike bicycle หกร้อย เอ็ม โอ้โหแพงจัด ให้น้องๆคนไหนที่ซื้ออ่า bicycle หกร้อย เอ็ม ก็มารีวิวอ่าหรือว่ามาคอมเมนต์อ่าบอกเพื่อนๆว่ามันเท่ มากน้อยขนาดไหน ก็คือรู้สึกว่าเมื่อกี้เบ็ดเจ้าตัว Bone Bait Rod มันจะสามารถตกปลาได้แค่สิบกิโลเองนะเอสิบกิโลเองนะครับก็คือเราโดนแอดมินเกรียนกันแล้วทุกคน พวกเราโดนแอดมินเกรียนแล้วก็คือมัน น่าจะถูกปรับทีหลังเนาะเบ็ดมันน่าจะถูกปรับทีหลังก็คือมันไม่น่าจะตกปลาได้แค่สิบกิโลหรือเปล่าหรือว่าเราต้องไป enchant หา enchant invisible เนาะอ่าที่ บวกน้ำหนัก max กิโลเป็น infinite อะไรประมาณนี้แต่ว่า rod control มันน่าเกลียดจัดเลยอ่ะมันเป็นเบ็ดที่โคตรกากเลยจริงๆไม่น่าใช้อ่ะมัน น่าสะสม รู้สึกว่าเบ็ดอ่ะมันจะแพงกว่าเบ็ดกีตาร์สีฟ้าอีกนะครับก็คือเบ็ดกีตาร์ตอนที่เราทำ quest กันอ่ะมันราคามันแค่ ห้าสิบ เอ็ม เองจำได้ไหม ก็คือเบ็ดกีตาร์ฟ้ามันเทพมากๆอ่าถ้าเกิดว่าเอามาเปรียบเทียบกับเบ็ดที่เป็นเบ็ดกิจกรรมของแอดมินที่แอดมินเขาเป็น อาบิวเนาะอ่าหรือว่าอาบิสอ่าก็คือมันจะ กาก จะแบบกากกว่าเบ็ดกีตาร์สีฟ้าค่อนข้างที่จะเยอะเช่นเดียวกัน เอาอะไรประมาณนี้ โอเคก็คือเดี๋ยวหลักๆเดี๋ยวเราจะมาตกปลาอีเวนต์กันสักแป๊บหนึ่งเนาะอ่าก่อนที่ เราจะขออนุญาตตัดคลิปเนาะอ่าจบคลิปอะไรประมาณนี้โอเค โอเคก็คือหลักๆเลยก็คือปัจจุบันอ่า map Fisch มันมีน้องๆอ่าหรือว่าผู้เล่นเก่ากลับเข้ามาเล่นกันเยอะเนาะอ่าแล้วรวมถึง ผู้เล่นใหม่ด้วยอะไรประมาณนี้ก็คือน้องๆท่านใดที่หาเพื่อนเล่นอ่ารวมถึงหา กลุ่มอ่าที่จะมาจอยเล่นด้วยกันอะไรประมาณนี้ก็คือ ลุงก็หาเพื่อนเล่นอ่ารวมถึงหากลุ่ม น้องๆอะไรประมาณนี้มาเล่นด้วยกันเนาะก็เพราะว่า ลุงก็เพิ่งกลับเข้ามาเล่น map Fisch ได้ไม่ไม่นานเนาะเพราะว่า map Fisch อะ ปัจจุบันอะคนมันกลับเข้ามาเล่นเยอะอะมันเป็น map มันเป็น map ตกปลาที่เป็น limited เนาะมันไม่เหมือนใครอะอ่ะแล้วมันเป็น map ตกปลาที่แบบคลาสสิกด้วย เอาอะไรประมาณนี้ก็คือมันเป็น map map ที่แบบ มันเล่นแล้วมัน enjoy มันมันมันสนุกอะ เอาอะไรประมาณนี้โอเคก็คือปัจจุบันอะมันเป็น เขาได้ปรับทำการปรับให้เราสามารถฟาร์ม candy ได้ง่ายขึ้นเนาะอ่าก็คือมันจะเป็น part สองแล้ว part แรกอ่ะมัน ฟาร์ม candy ได้ค่อนข้างที่จะยาก อ่ามันก็ทำให้น้องๆบางคนหรือว่าเพื่อนๆ อ่าที่เล่นแบบ Fisch อ่ะ ขี้เกียจฟาร์มอะไรประมาณนี้ก็คือมันฟาร์มยาก แล้วของรางวัลอ่ะมันใช้ candy ซื้อ มันแพงมากๆเลยนะครับเบ็ดอ่ะ สองหมื่นห้าพัน candy อ่ะต้องใช้ระยะต้องใช้เวลาในการฟาร์มเกือบเกือบอาทิตย์เลยนะครับกว่าจะได้เบ็ดเบ็ดหนึ่งเนาะ อ่าแล้วมันเป็นเบ็ดที่แบบว่ามันไม่ค่อย มันไม่ค่อยน่าใช้หมายถึงว่ามันไม่ค่อยเทพเท่าไหร่อ่ะมันเป็นเบ็ดที่น่าสะสมซะมากกว่า เอาอะไรประมาณนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มันไม่มีอะไรเนาะก็คือปัจจุบันแอป map Fisch อ่าเขาได้ทำการอัปเดตล่าสุดเลยก็คือปรับฐานเลเวลเป็น สองพัน เนาะอ่าแล้วก็ จะมีของรางวัลตามเลเวลอ่าตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย รวมถึงเลเวล max ที่ สองพัน ก็จะมีของรางวัลเช่นเดียวกันเนาะ อ่าแล้วก็รวมถึงแอดมินเขาได้ทำการ balance อ่าได้ปรับของรางวัลให้มันได้ง่ายยิ่งขึ้นอ่าไม่ว่าจะเป็น เคาะประตูบ้านอ่าแล้วก็รวมถึง กอบบินอ่าก็จะก็จะเกิดไวขึ้นเนาะอะไรประมาณนี้รวมถึง เขาได้ทำการเพิ่มอ่าการ drop เจ้าตัวกะโหลกหลากสีเนาะก็คือกะโหลกทั้งห้าสีมันจะได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะ เอาอะไรประมาณนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ อ่าฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อ่าเดี๋ยวรอดูกันว่าลุงจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนาะโอเคไปก่อนเดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม